ปู่ครับ มีผู้ถามเป็นธรรมทานครับปู่ ทุกวันนี้คนหากินลำบาก มีคนหันไปสายมูครับ ไปเยอะด้วยครับปู่ ทำบุญคู่กับการเสี่ยงโชคไปด้วย ผิดบาปไหมครับปู่
อ่ะ ผิดบาปไหม การซื้อหวยเป็นตัวโลภไหม เป็น แต่โลภแบบผิดศีลผิดธรรมผิดทานผิดอารยธรรมไหม
เสียงยมโลกสถาน
ผิดศีลไหม
สุรัง
ผิด ผิดศีลไหม
ผู้เดียวถูกเลือกขึ้นมา
ผิดผิดข้อไหน ผิดข้อไหน
ช่วงระหว่างฟ้าและนรก
แจ้งก่อนมาบอกว่าผิด
กฎแห่งกรรม
ซื้อหวยผิดศีลผิดธรรมผิดทานผิดอารยธรรมไหม
ทูตเสือกรรม
ผิดทำนองครองธรรมไหม
ผู้ชี้บา ทูตเสือกรรมเสียงก้องสถานไปทั่วโลก
ผิดศีลข้อไหนข้อหนึ่งไม่ใช่ ผิดข้อสองไหม ไม่ผิดข้อสามไหม
เธอคือเสียงแห่งสัจธรรม
ผิดข้อสี่ไหม ผิดข้อห้าไหม
เพลงแห่งกฎกรรม
แล้วตรงไหนที่ผิดศีล
ไม่มีผู้ใดหลบหนี
แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นตัวโลภถูกไหม
ชีวิตต้องรับผลตน
สิ่งเหล่านี้ ไม่เห็นผิดประกอบไม่สามารถตกนรกได้ แต่มันสามารถสั่งสมให้พวกเจ้ากลายไปเป็นคนชั่วชัดกว่านั้นคือชอบไปเล่นพนันใหญ่โตขึ้นพอพนันใหญ่โตขึ้นที่เล่นเป็น5 ล้าน10 ล้านหรือหลักหมื่นหลักแสนทำให้เกิดหายนะนี่เริ่มผิดแล้วเช่นไปลักทรัพย์เขาไปฉ้อฉลฉ้อโกงเขาแต่ทรัพย์ที่เจ้าได้มาสมมติว่าเจ้าเล่นหวยประมาณ500เจ้าอยู่ได้ ผิดศีลผิดธรรมผิดทานผิดทำนองครองธรรมอะไร เพราะฉะนั้นเช่นเจ้าอยากได้บ้านสวยๆเจ้ามุมานะในการซื้อบ้าน เจ้าโลภนะแต่ไม่สามารถตกนรกได้ เพราะฉะนั้นการที่สามารถโลภและตกนรกได้จริงๆคือผิดศีลผิดธรรมผิดทานผิดทำนองครองธรรมผิดอารยธรรม นี่ถึงตกนรกได้ทีนี้เราต้องใช้คำว่า
ทูตสื่อ
เมื่อพวกเจ้าไปใช้สายมู
ฟ้าและนรกนำ
จริงๆแล้วคำว่างมงายกับสายมูมันคนละแบบ
ให้รู้บุญ
งมงายคือการทำสิ่งที่มันไม่ถูกต้องชัดเจน
ให้รู้
สมมติเราบอกก่อนว่าร่างเรามีสายพระแม่ เขามีองค์พระแม่ ทุราคาและลักษมี